ของหวานที่ผมจะมากินก็จะเป็นโดนัทนะครับผมสั่งไปทั้งหมดสี่ชุดนะครับผมโดนัททั้งหมดหกสิบสี่ชิ้นนะโอ้โหเป็นยังไงบ้างท่านผู้ชมตอนนี้มันไม่ได้เยอะธรรมดาท่านผู้ชมมันเยอะมากนะครับผมเนี่ยเนี่ยคือแบบขยับให้ดู โอ้โห อืม อืม มีความสุขมากท่านผู้ชม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาคำหยาบคายและพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่คอยถามน้องๆว่าขอเซ็ตยอ สุดต่อ สุดพอสี่หมอสองห่อใส่ไข่ ไม่เกี่ยวแฮ่
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสบายดีกันหรือเปล่า วันนี้ครับผมก็ได้ฤกษ์งามยามดีหลังจากที่เราไม่ได้กินของหวานกันมานานแสนจะนานนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยอีกเช่นเคยอ่ะก็คือโดนยิงแอดอีกแล้วนะครับผม Misster Donut ครับวันนี้ถูกต้องแล้วครับผมของหวานที่ผมจะมากินก็จะเป็นโดนัทนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมสั่งในแอป ไลน์ แมน ไปแล้วนะรู้สึกว่าเขามีโปรในแอปเหมือนจะเอ่อแปดแถมแปดมั้งครับราคาถูกมากนะร้อยกว่าบาทสิบหกชิ้นนะครับผมไม่ถึงสองร้อยบาทสิบหกชิ้นอุ้ยถือว่าถูกมากนะซึ่งผมก็เลยสั่งไปทั้งหมดสี่ชุดนะครับผมผมกดเครื่องคิดเลขดูเมื่อกี้รู้สึกว่าจะได้ประมาณหกสิบสี่ชิ้นครับถูกต้องแล้วครับผมหกสิบสี่ชิ้นวันนี้ผมจะมากินโดนัททั้งหมดเนี่ยหกสิบสี่ชิ้นเลยนะครับผมก็นี่เดี๋ยวรอไลน์แมนมาก่อนแล้วกันตอนนี้ก็นั่งโง่ๆไม่มีอะไรทำก็เลยมานั่งคุยกับท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมทุกคนตอนนี้ช่องผมก็กำลังเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆโตไปเรื่อยๆโตวันโตคืนก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผมที่เป็นกำลังใจดวงเล็กๆดวงน้อยๆใครที่กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมเนี่ยก็ขอบคุณไว้ตรงนี้ด้วยละกันนะครับผม เออขอบอกเรื่องทรงผมหน่อยนะครับ <laughs> ท่านผู้ชมหลายท่านคงจะเห็นแล้วทรงผมของผมนะครับ ก็คงจะสงสัยว่าแบบเฮ้ยพี่แนทตัดผมร้านไหนมาวะทรงอะไรครับพี่ <laughs> คือมันไม่อยู่ที่ว่าทรงอะไรเว้ยท่านผู้ชมประเด็นคือผมคุยกับช่างไว้ว่าแบบช่างครับเอาออกนิดเดียวนะช่างบอกเออเออนิดนิดเดียวเหรอโอเคได้ได้ได้ แล้วนี่ดู ดูนี่คือนิดเดียวของช่างนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมตบให้ดู เนี่ยน้องๆอย่าทำตามนะครับตัดแบบนี้ไปโรงเรียนอาจจะหัวแดงกลับบ้านได้นะครับอาจจะมีหัวร้อนกลับบ้านกันบ้างนะครับผมคือหลังจากที่ตัดทรงผมนี้ใส่ผมปุ๊บนะผมส่องกระจกความคิดในหัวผมแวบแรกคืออะไรรู้ไหมตัดทรงนี้พรุ่งนี้ผมไปเกณฑ์ทหารเลยดีกว่าผมอยากวิดพื้นอะไรประมาณนี้ผมอยากโดนหมอบ <laughs> ช่างก็นะก็อย่างว่าแหละแต่ไม่เป็นไรก็คงจะดูเด็กขึ้นเลยนะครับผมตอนนี้ก็จากอายุยี่สิบเจ็ดก็น่าจะเหลือประมาณสักสิบสอง สิบสามอะครับน้องๆก็เออก็ก็โอเคนะครับผมก็ไปเดี๋ยวเราไปรออาหารกันดีกว่าท่านผู้ชม Let's go และผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมท่านผู้ชมกับโดนัททั้งหมดหกสิบสี่ชิ้นนะก็คือเยอะๆแบบนี้เลยนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดกล่องไปเลยนะครับผมวันนี้ซึ่งบอกเลยว่าวันนี้ผมจะมากินอร่อยอร่อยนะเพราะว่าผมอยากกินของหวานแบบฟินๆนะครับผมมาเดี๋ยวตอนนี้เราก็ได้เวลามาจัดจานกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอามาใส่ให้มันเต็มเต็มชามผมเลยนะเต็มเต็มจานเลยนะก่อนเริ่มคลิปกันวันนี้ครับผมสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบและรักการออกกำลังกายผมแนะนำอาหารเสริมตัวนี้เลยครับผมเป็นมัทฉะกรีนทีนะครับผมนี่เลยครับมัทฉะกรีนทีนะครับผมมีส่วนผสมเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะครับผมซึ่งทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยฟิตขึ้นมีกำลังมากขึ้นมีพลังในการอยากจะออกกำลังกายมากยิ่งขึ้นนะครับผมเพียงวันละหนึ่งเม็ดพร้อมกับมื้ออาหารนะครับผมเท่านั้นเองก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับผมกับ Smile Matcha Matcha Green Tea นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้ง ไลน์ แอดไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับผมแล้วก็ข้างล่างอีกทีนึงนะก็ไปหาซื้อกันได้นะครับผมไปหาตำกันได้ครับมาตอนนี้ก็มาเข้าเรื่องของเราดีกว่าครับผมเดี๋ยวเรามาเรียงสวยๆกันดีกว่านะครับท่านผู้ชมเรียงแบบสวยๆนี่นะครับผมกล่องแรกเปิดมาก็มีแบบนี้นะครับผมท่านผู้ชมดูโอ้โหเป็นยังไงบ้างโอ้โหอุ้ยกูเปิดแล้วกลิ่นหอมมากตอนนี้หอมหอมหอมจัดเลยเดี๋ยวผมขอเรียงก่อนนะเดี๋ยวผมจะชั่งน้ำหนักด้วยนะครับท่านผู้ชมว่าน้ำหนักทั้งหมดมันเท่าไหร่ นะครับหนึ่งกล่องครับผม นี่ครับผมกล่องที่สองแปดชิ้นโอ้อันนี้ก็เป็นอีกหน้าหนึ่งเลยนะดู โอ้โหโคตรเยอะโคตรล้นเราเรียงอย่าให้เสียเวลา เพราะแปดชิ้นนี่เหมือนเขาจะสุ่มๆมาให้นะท่านผู้ชมก็คือแบบไม่สามารถเลือกเองได้นะเท่าที่ผมสั่งในแอปมานะ อันนี้คือเขาก็หยิบน่าจะหยิบสุ่มๆมาให้ผมนะครับผมกล่องที่สามโอ้กล่องที่สาม ฉีกว่ะดูสิท่านผู้ชมกล่องที่สามมาฉีก เออไอตัวแท่งๆเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าเขาเรียกชื่อว่าอะไรนะครับมาฉีกมาฉีก มามามา อุ้ยอันนี้สวยเฮ้ยนี่สวยนะ ดูดิ อันนี้เขาอีกแบบหนึ่งเลยนะดูดิเอออันนี้สวยมากเลยนี่เหมือนปาท่องโก๋เลยท่านผู้ชม เพราะว่าผมต้องให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างไม่งั้นเดี๋ยว พอผมเรียงไปเนี่ย มันจะบดบัง ทัศนวิสัยทุกสิ่งทุกอย่าง เท่ากับมองไม่เห็นนะครับ โอ้โหเป็นยังไงบ้างท่านผู้ชมตอนนี้ <laughs> โดนัททั้งหมดแปดกล่องนะครับผมคือแบบ <sighs> โคตรเหวอตอนนี้อย่างเหวอเลยนะมันไม่ได้เยอะธรรมดาท่านผู้ชมมันเยอะมากนะครับผมเนี่ยเนี่ยคือแบบผมจะกินหมดไหมเนี่ย โอ้โห มาเดี๋ยวเราจัดพื้นที่ไว้สำหรับกินกันดีกว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มกินกันแล้วนะไป let's go เอาละครับผมท่านผู้ชมทุกคนตอนนี้ผมก็พร้อมที่จะสวาปามโดนัทที่สุดแสนจะอร่อยของผมแล้วนะครับผมโอ้โห ต้องบอกเลยว่าน่ากินมากๆวันนี้เดี๋ยวผมก็จะมากินจับเวลาด้วยนะแต่ว่าจะจับไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละครับผมผมอยากรู้เฉยๆเพื่อเอาไว้ไปประมวลผลอะไรต่างๆของผมนะถือว่าไม่ว่ากันแล้วกันแต่ผมจะกินอร่อยๆนะครับผมมาเพื่อเป็นการรอช้า เรามาเริ่มกินกันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชมมาเดี๋ยวกดจับเวลานะ สาม สอง หนึ่งอ่าเวลาเริ่มแล้วจ้า เวลาน่าจะเห็นนะท่านผู้ชมโอเคมา เริ่มจากอันนี้ก่อนได้ไหมโดนัทน้ำตาล นี่ อือหือ อือหือ อร่อยมาก อืม อร่อยมาก อืม เมื่อกี้เปิดแอร์ไว้เมื่อกี้แอบปิดแอร์เพราะว่าเดี๋ยวโดนัทมันจะแห้งครับ <laughs> เดี๋ยวมันเย็นแล้วกินยาก อืมอืม อืม อืม นี่ผมช็อกโกแลต อืม ข้างบนมันเป็นกรอบๆนะ อืม อร่อยมากเลย อืม อืม เออคลิปวันนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นจำนวนชิ้นกับแคลให้ด้วยนะแคลอรี่เนี่ยผมจะเอาเป็นประมาณแล้วกันเพราะว่าแต่ละชิ้นน่ะแคลไม่เท่ากันนะครับผมผมจะประมาณกลางๆไว้แล้วกันแล้วก็นับชิ้นไปด้วยนะท่านผู้ชม มาดูกันว่าหกสิบสี่ชิ้นวันนี้ผมจะกินหมดหรือเปล่านะครับ อืม ตัวนี้จะเป็นตัวที่หนักที่สุดครับ น้ำหนักน่าจะเยอะที่สุดเพราะว่ามันมีไส้นะ อืม นี่ อืม เทปนี้ ผมไม่มีสปอนเซอร์นะครับผม แต่ถ้าแบบว่า Misster Donut เห็นแล้วแบบถ้าผู้บริหารเขาดูแล้วแบบเอ็นดูนะ แล้วรู้สึกว่าแบบ อยากให้กินอีก ผมก็ยินดีอีกเช่นเคยนะครับผม <laughs> อืม อืม สตรอเบอรี่บ้าง ว้า อืม <chuckles> นี่ครับผม อืม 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 ตัวน้ำตาล อันนี้อร่อยมาก อืม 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 มีความสุขมากท่านผู้ชม คือผมจะบอกไงดีอะ คือไม่อยากให้ช่วงเวลาแบบเนี้ยผ่านไปไวเลยนะ <coughs> อืม อืมว่า อืมแปดนาทีแล้วเหรอ โคตรไวเลยอะ นี่ครับผม ปาท่องโก๋ <chuckles> อืม อืม ไอ้ตัวนี้ตรงกลางเขาจะมีไส้นะครับผม <coughs> ทีแรกนึกว่าจะไม่มีไส้นะ ไอ้ตรงกลางมีไส้นะครับ อืม อืมมีไส้กล้วย เติมน้ำแป๊บ อืม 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 อืมอันนี้โคตรแน่นบอกนะ ดูครีม อืม คลิปนี้นะครับผมดูเพื่อความสนุก น้องๆดูเพื่อความบันเทิงนะครับผมพี่ไม่แนะนำให้น้องๆไปทำตามนะเพราะว่ามันอันตรายนะครับผมการที่เรากินเยอะๆนะครับผมกินเยอะๆกินได้แต่เราต้องรู้ตัวเองนะครับผมแล้วก็ <coughs> ขยันออกกำลังกายด้วยนะครับ อันนี้พี่เป็นห่วงนะ ต่อต่อต่อ อืม อืม รสนี้อร่อยนะ ไม่รู้รสอะไรรสนมอ่ะสีขาวๆนะครับผม อืม ต่อไป เป็นน้องแมวหรือเปล่าเนี่ยใช่น้องแมวไหม อืม ข้างบนเหมือนจะเป็นกาแฟนะครับผม แต่ว่าข้างในสตรอเบอรี่นะ ว้าว อืม ผมไม่รู้ว่าดูในจอมันดูเหมือนเยอะไหมแต่บอกเลยว่าดูที่ผมอะไม่เยอะก็เหี้ยแล้วครับ <laughs> โคตรเยอะ อืม อืมบลูเบอร์รี่ แน่นๆ ต่อไป นะครับผม เป็นแท่งเป็นแท่งน้ำตาลนะครับ อืม นุ่มมาก อืม อืม โอ้ย สิบหกนาทีแล้วเว้ย อืม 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 ไหนวะอืม อืม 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 ตอนนี้เวลาผ่านไปประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาทีนะครับผมเดี๋ยวมาลองนับกันดีกว่าว่าตอนนี้เหลือกี่ชิ้นนะเพราะผมไม่รู้เลยว่ากินไปกี่ชิ้นแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามชิ้นนะท่านผู้ชมเหลืออีกแค่สิบสามชิ้นนะครับผมขอช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะขอไลค์หน่อยขอพลังหน่อยขอ ห้าพัน ไลค์ได้ไหมครับผมขอ ห้าพัน ไลค์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการกินนะครับผมอืมอืม อืม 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 ตอนนี้ ที่รีบกินไม่ใช่อะไรนะพี่หนุ่ม กล้องผมมันอัดไปนานแล้วแล้วตอนนี้มันผมรู้สึกมันจะร้อนนะผมเลยเปิดแอร์ไปทีนึงแล้ว กลัวเดี๋ยวกลัวมันดับครับ กลัวมันดับอะเลยรีบกินก่อนเดี๋ยวไม่ทัน อืม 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 ไอ้กระเพาะผม มันก็ไม่ได้อิ่มขนาดนั้นนะครับผู้ชม แล้วก็ไม่ได้ทรมานเท่ามาม่าเผ็ดเกาหลีที่ผมกินด้วยอันนั้นบอกเลยว่าสุดและทรมาน อันนั้นคือหลังจากกินเสร็จหน้าผมนี่บวมเลยนะคือเหมือนแพ้อาหารทะเลอ่ะคือน่ากลัวมากคือมันอันตรายมากนะท่านผู้ชม อืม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  อืม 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 เหมือน เหมือนก็ยิ่งยิ่งบ้าพลังอ่ะ <laughs> เก้าร้อยเก้าร้อย ยี่สิบ ยี่สิบหกว่ะ ก่อนสามสิบนาที อืม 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 ชิ้นสุดท้ายนะครับ อืม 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 แอร์แอร์เสียงดัง อืม คำสุดท้ายผม อืม โอ้โห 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 เฮ้ย ผมทึ่งว่ะอันนี้ผมตกใจมากเลยนะท่านผู้ชมคืออันนี้ผมรู้สึกนะความรู้สึกของผมนะ ผมตกใจตัวเองมากๆนะครับผมคือผมตกใจในที่นี้หมายถึงแบบว่าผมกินไปได้ยังไง หกสิบสี่ชิ้นนะครับท่านผู้ชมโอ้โห ช่วยกันตบมือให้ผมหน่อย โอ้ยกินไปโคตรเยอะ กินได้ไงวะเอาจริงตอนผมกินไปได้สักรู้สึกว่ามันสักครึ่งหนึ่งนะคือมันไม่ได้อิ่มแต่มันรู้สึกว่าแบบตอนลดนัดลดไปครึ่งใช่ไหมคือข้างบนน่ะมันมีน้อยไงท่านผู้ชมและไอ้ช่วงล่างอะที่มันตรงกลางๆแล้วข้างล่างอะคือมันเต็มเลยผมในใจผมนี่คิดแล้วนะแบบ อุ้ยเชี่ยผมจะกินหมดไหมเนี่ยคือผมคิดในใจนะแต่ไม่ได้บอกท่านผู้ชม <laughs> คือแบบมันจะหมดไหมวะผมกลัวไม่หมดมากเลยนะเพราะผมกลัวผมกากไงแต่พอกินหมดพอผมเห็นเนี่ยถาดมันเปล่าปุ๊บเนี่ย ผมก็รู้สึกเลยนะครับว่าแบบ เอ้า กูก็เก่งเหมือนกันนี่หว่า <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมทุกท่าน เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนชอบคลิปของผมหรือเปล่าครับผมก็ถ้าชอบคลิปของผมนะครับผมก็ขอรบกวนฝากท่านผู้ชมทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ challenge โดนัทหกสิบสี่ชิ้น ไอ้เชี่ยใครใครใครนินทาผมใครนินทาผม <laughs> ข้างห้องหรือเปล่าข้างห้องบอกไอ้เหี้ยนี่พูดอะไรอยู่คนเดียว <laughs> สำหรับวันนี้ครับผมก็จบไปแล้วกับ challenge โดนัทนะครับก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านจริงๆนะครับที่ติดตามดูคลิปมาจนจบนะครับผมก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วเจอกันใหม่เทปหน้า Nat Stonie แปดแปดแปด จะไปกินอะไรที่ไหนยังไงต่อก็ฝากติดตามด้วยละกันนะครับผมวันนี้นัทลาไปก่อนสวัสดีครับ